สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราทีมงาน Pichayamongkol Construction นะคะ วันนี้นุกจะพาท่านผู้ชมไปพบกับแบบบ้านชิ้นล่าสุดของบริษัท Pichayamongkol นั่นก็คือแบบบ้านนวลจันทร์นั่นเองค่ะ ซึ่งโจทย์ที่ทางเจ้าของบ้านนะคะ ได้ให้กับทาง Pichayamongkol Construction ก็คืออยากได้บ้านแบบ modern tropical ค่ะ ซึ่งเป็นการออกแบบที่คำนึงถึงแสงและเงาของธรรมชาติค่ะ โดยมีธีมคอนเซปต์ว่าใจกลางบ้านคือศูนย์รวมของครอบครัว เดี๋ยวเราไปชมข้างในพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าข้างในจะสวยขนาดไหน ไปพร้อมกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะว่าบ้านหลังนี้ถูกออกแบบให้เป็นรูปตัว C ค่ะ ซึ่งไม่ว่าใครๆจะอยู่ตรงไหนของบ้านนะคะ ก็สามารถมองเห็นจุดศูนย์กลางตรงสระว่ายน้ำนี้ได้ทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะอยู่ด้านบนนะคะ หรือว่าคุณตาคุณยายอาจจะรับประทานอาหารอยู่ด้านใน ก็สามารถมองเห็นเด็กๆ ที่เล่นน้ำอยู่ตรงกลางนี้ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งกระจกที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ก็เป็นกระจกไซส์ใหญ่ที่ทางบริษัทได้สั่งทำเป็นพิเศษให้กับบ้านหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ว่าข้างในจะสวยขนาดไหน พอเราเดินมาจากสระว่ายน้ำนะคะ เราก็จะไปอยู่กึ่งกลางของบ้านเลยค่ะ ซึ่งบ้านก็จะแบ่งออกเป็นโซนซ้ายและก็โซนขวาค่ะ ซึ่งในโซนฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะมีมุมเล็กๆ ให้เด็กๆ ได้อ่านหนังสือเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็จะมีห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องสำหรับคุณตาคุณยายในอนาคตค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนฝั่งขวาที่จะเป็นมุมของห้องนั่งเล่นกันเลยค่ะ พอเราเข้ามาในโซนของห้องนั่งเล่นนี้นะคะ เราก็จะได้มาพบกับประตูบานใหญ่บานนี้ค่ะ ที่ทางบริษัทได้สั่งทำเป็นพิเศษ ซึ่งเราได้ออกแบบให้ประตูบานนี้นะคะ เป็นประตูแบบบานเลื่อนค่ะ เพื่อจะได้ประหยัดพื้นที่การใช้สอยค่ะ และเราก็ได้ใช้รางเลื่อนสไตล์ล้อเพื่อเพิ่มความสวยงามของดีไซน์ค่ะ และด้านหลังนุกตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น island ในส่วนของการเตรียมอาหารค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร เดินต่อไปอีกนิดนึงก็จะเจอกับมุมที่เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ที่ทุกคนในครอบครัวสามารถมานั่งรวมตัวกันได้ตรงนี้ค่ะ ด้านในนะคะ เราก็มีการเลือกใช้โทนสีขาวค่ะ แล้วก็มีการทำฝ้าหลุมนะคะ เพื่อเป็นการยกระดับ เพื่อให้พื้นที่ภายในบ้านดูสูงและโปร่งขึ้นค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็มีการทำฝ้าซ่อนรางผ้าม่าน เพื่อให้เกิดความสวยงามมากขึ้นอีกด้วยค่ะ มาถึงในโซนของห้องน้ำนะคะ ในบ้านหลังนี้นะคะ ประกอบไปด้วย 5 ห้องน้ำค่ะ ซึ่งในแต่ละห้องก็จะออกแบบดีไซน์แตกต่างกันไปค่ะ จะเน้นให้ดูหรูหราเป็นหลักนะคะ แต่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์ของเจ้าของห้องค่ะ อย่างเช่นห้องของเจ้าของบ้านนะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นลายหินอ่อนนะคะ ห้องของลูกๆก็จะใช้กระเบื้องที่เน้นความสดใสน่ารักค่ะ และอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้องของคุณตาคุณยายนะคะ ก็จะใช้โทนสีไม้ให้ดูอบอุ่นค่ะ และความพิเศษของห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็มีทางเข้าออกได้ถึง 2 ทางค่ะ เผื่อวันไหนเด็กๆเล่นน้ำตัวเปียกนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องเข้ามาข้างในให้เลอะเทอะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมชั้น 2 ของบ้านหลังนี้กันค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นจุดเด่นของ Pichayamongkol ค่ะ ก็คือการเลือกใช้ไม้พื้นบันไดและราวบันไดที่เป็นไม้จริงในการก่อสร้างค่ะ รวมไปถึงกระจก tempered glass 12 มิลที่เพิ่มความปลอดภัยให้กับครอบครัวค่ะ
โดยบ้านหลังนี้นะคะถูกออกแบบให้มี 3 ห้องนอนค่ะ ซึ่งแต่ละห้องนอนนะคะ ก็จะมีระเบียงที่เป็นกระจกนะคะ เพิ่มพื้นที่ให้ดูกว้าง แต่ยังคงความแข็งแรงไว้ด้วยค่ะ ดีไซน์ก็จะเป็นโทนสีขาวนะคะ ดูสะอาดตา และก็ยังเพิ่มลูกเล่นของซุ้มประตูโค้งนะคะทำให้บ้านดูไม่แข็งเกินไปอีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับแบบบ้านนวลจันทร์ ใครที่อยากก่อสร้างบ้านแบบนี้นะคะ ก็ควรจะมีพื้นที่ไม่ต่ำกว่า 150 ตารางวา งบประมาณการก่อสร้างแค่ 8.2 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ไม่รวม built-in นะคะ ใครที่อยากสร้างบ้านในฝันให้เป็นจริง ก็สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ Pichayamongkol Construction งานเนี้ยบ จบไว ไม่บานปลายสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ